ทุกท่านนี่ Indian Bites Cafe and Hostel นะเป็นร้านอาหารด้วยนะทุกคนจ้าข้างบนจะเป็นที่นอน hostel น่ารัก นี่ฮะถนนวัวลายจ้ะทุกคนจ้ะไม่ไกลจากร้านสมูทตี้น้องพิมพ์นะ แล้วก็วัดศรีสุพรรณก็ไม่ไกลนะทุกคนสามารถที่จะ นี่ครับจองได้ นี่ที่พัก นะครับทุกคน นี่ นะครับ นี่เข้าไปใน YouTube พิมพ์คำว่า Indian Bites Hostel ได้เลยนะ จากวัดสันป่าข่อยก็ไม่ไกล นะครับ จากสถานีรถไฟก็เดินมาได้ทุกคน เดินมาประมาณ สอง กิโล นะครับ นี่ใกล้กับวัดศรีสุพรรณวัดที่ดังไปทั่วโลกทำด้วยเงินทั้งหลังสวยมาก นี่ฮะ Indian Bites Cafe and Hostel ทุกคนเป็นแนวอาหารอินเดีย กาแฟชาอินเดียด้วยนะฮะ นี่ครับ สามารถที่จะ search หาใน YouTube Google ได้ นอนสบายทุกคน ทุกคนรู้ไหมจากตรงนี้ไป Indian Bites Cafe and Hostel อะร้อยเมตรเองทุกคน เนี่ยเดินออกจากวัดหมื่นสารไปที่มีพระพิฆเนศที่สวยที่สุดนะฮะ แล้วก็จะมี สิบสอง ราศีทำด้วยเงินพระธาตุ สิบสอง ราศีตรงเนี้ย แล้วมีมะขามยักษ์ ร้อยปีเนี่ยพระพิฆเนศที่สวยที่สุดที่วัดหมื่นสารร้อยเมตรออกไปจากประตูเนี่ยเดินไปก็จะถึง Indian Bites Cafe and Hostel ทุกคน ว้ายนี่ก็เพิ่งถ่ายกันเสร็จเลยเนี่ย ตายแล้ว เมื่อกี้แบบโดนไล่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ ตายแล้วเพิ่งจะเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ทุกคนนี่มะขามยักษ์นี่คือต้นมะขามร้อยปีทุกคนนะฮะตรงถนนวัวลายฮะทุกคนจ๋า นี่ฮะนี่เป็น พิพิธภัณฑ์อัฐิครูบาศรีวิชัยเป็นเงินล้วนๆเลยนะทุกคนนี่ต้นมะขามยักษ์ นี่จะเป็นหอศิลป์นะฮะทำด้วยเงินทั้งหลังเลยทุกคนจ๋า นักท่องเที่ยวต่างชาติชอบมาก ประตูวัดหมื่นสารเดินออกไปร้อยเมตรอนุสาวรีย์วัวทุกคนก็จะเจอนะครับ Indian Bike Cafe and Hostel จ้ะ แต่ที่แน่ๆคือใครจะแบบว่ารอไม่ไหวนะฮะก็ตรงนี้ก็จะเป็นสมูทตี้น้องพิมพ์เดินออกไปปั๊บอยู่เยื้องๆกับหน้าวัดแถวๆเนี้ยฮะก็จะเป็นเครื่องดื่มนี่ฮะเป็นเห็นไหมคนเกิดปีจอต้องไปเอ่อไหว้ที่ไหนเนี่ยเขาจะมี พระธาตุวัดเกตการามทุกคนที่จะมีคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะ เดี๋ยวจะตามไปวันที่ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเป็นเจ้าของที่พักที่ลำปางเขามาเปิดนะฮะโรงแรมสิริที่ลำปางเขามาเปิดคาเฟ่เครื่องดื่มที่ตรงวัดเกตการามซึ่งเป็นวัดเจดีย์ที่นี่นะฮะใครไปไหว้ก็จะเป็นสิริมงคลสำหรับคนที่เกิดปีจอ นี่ใครเกิดปีไหนก็ดูตามนี้ปีเสือ ก็จะเป็นพระธาตุช่อแฮเนี่ยทำด้วยเงินหมดเลยทุกคนอลังการมากเห็นไหมไล่กันไปเลยทุกคนเนี่ยใครเกิดปีฉลูไหว้พระธาตุที่ไหน นะฮะปีมะเส็งจะต้องไหว้พระธาตุอะไรรู้ไหม พระธาตุพระศรีมหาโพธิ์ต้องไปถึงอินเดียทุกคน นี่พระธาตุพนมสำหรับคนเกิดปี วอกทุกคนอยากต้องไปไกลถึงพระธาตุพนมเลยนะ เห็นไหมฮะเนี่ยทำด้วยเงินเลยนะทุกคนอ่ะมะขามยักษ์ทุกคนจ้ะร้อยปีต้นใหญ่มากไปเดี๋ยวเดินไป นะฮะไปพักผ่อนไปลบ memory ชาร์จแบตที่ Indian Bites Cafe and Restaurant จ้ะ นี่จ้าทางเข้าวัดนะฮะชุมชนหมื่นสารนะฮะ วัวลายทุกคนจ๋า เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเชิง พุทธศาสนานะฮะมีอนุสาวรีย์สถานทหารญี่ปุ่นด้วยนะในนี้ หลวงพ่อเงินทันใจวัดหมื่นสารหอศิลป์ข้างในเจดีย์รูปทรงล้านนาผสมไทยใหญ่โอเคอยู่ในวัดนี้จ้ะ ทุกคนนี่ฮะ มีประวัติด้วยนะฮะหมื่นสาร Temple was built in the nobleman named หมื่นนางสูวิมลกิติ Originally the temple was named after him. The temple was built in the period of King Sam Fang Khan, who was the eighth king in the Mengla dynasty around fourteen thirty-eight นี่ฮะ รูปปั้นวัวอยู่ตรงนี้ทุกคน นี่เลยรูปปั้นวัว เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น Indian Bites Cafe and Hostel ทางเข้าวัดศรีสุพรรณทุกคน เลิศมากไป เดี๋ยวพาไปสมูทตี้น้องพิมพ์ก่อน นี่อนุสาวรีย์วัวเนี่ยร้านแถวนี้ก็จะมีร้านอาหารเช้าแต่เขาจะเชิดเชิดใส่เราไง เคยติดต่อไปแล้วเหมือนกันนะบางร้านนะเขาก็จะแบบว่าเล่นตัวแต่ร้านไหนดีเราถึงจะไปให้ฮะทุกคนจ๋าใครหยิ่งเราก็ไม่ไปอย่างโรงแรมแถวตรงเชิงสะพานนวรัตน์นะฮะตรงก่อนจะเลี้ยวไปถนนเอ่อ ลำพูนเชียงใหม่ใช่ไหมอันนั้นก็จะหยิ่งมาเขาบอกว่าผู้จัดการไม่อยู่ยาวไปถึงสงกรานต์แต่ว่าไม่ให้ฮะอ้าวตกลงแกเป็นใครอ่ะ แกบอกผู้จัดการไม่อยู่แล้วก็ยังไม่ให้ไปรีวิวยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยฮะตกลงแกเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงได้ปฏิเสธอ่ะ เออว่ายังไม่พร้อมไม่สะดวกอะไรประมาณนี้ฮะ แต่ผู้จัดการไม่อยู่นะแกเป็นใครก็ไม่รู้ นี่ฮะอุ้ยทำไมวันนี้แม่ค้าหน้าบึ้งบึ้งอ่ะเขาต้อนรับเราเปล่าวันนี้นี่คือถนนวัวลายทุกคนจ้า อ๋อทุกคนดูสิมะม่วงทุกคนจ้าสมูทตี้มะม่วงอันนี้ one of the best ของสมูทตี้ในโลกล่าเลยก็คือสมูทตี้น้องพิมพ์ทุกคนอร่อยเข้มข้นสะใจ อืม อืม เลิศ อร่อยมาก ราคาจับต้องได้ทุกคนนี่ฮะร้านแบบกันเองมากไม่หยิ่งเลยอ่ะเป็นแบบว่าร้านที่แบบ โคตรโชคดีเลยที่ได้เจอร้านดีๆแบบนี้ฮะเดินมาจากประตูเชียงใหม่นะทุกคนนะเข้ามาถนนวัวลายพรุ่งนี้ตรงนี้จะแน่นเลยฮะเป็นตลาดถนนคนเดินนะฮะทุกวันเสาร์ นี้ใช่ไหมเมื่อกี้เรือนแม่คำหอมเนี่ยเออเราเดินย้อนอีกทีหนึ่ง เรือนแม่คำผงจ้ะไม่ใช่คำหอม อ๋อร้านเป็นข้าวซอยทุกคนจ๋าเป็นไปได้เราจะมาแซบค่ะก็ไม่ไกลจากอินเดียนนะฮะ Indian Bites ทุกคนจ๋า เนี่ยรถสองแถวแดงรถเชียงใหม่ฮอดไปดอยเต่าจอมทองได้ นี่ทางเข้าวัดศรีสุพรรณแล้วเดินไปอีกประมาณร้อยกว่าเมตรก็จะถึง Indian Bites นะครับ Cafe and Hostel จ้ะ ทุกคนถึงแล้วนี่ Indian Bites Cafe and Restaurant and Hostel ข้างบนจะเป็นที่พักน่ารักทุกคน นะครับเราชอบตรงนี้เหมือนกันจะมีต้นโพเงินโพทองเห็นไหม อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหมโพเงินโพทองถนนวัวลายป่ะเดี๋ยวเราเข้าไป Indian Bites ไปชาร์จแบตทุกคน